สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกมดูเนี่ยแลนวู้ฮู้ซึ่งเขาออกมาเป็นตัวเดโมโน่นะครับยังไม่เป็นตัวเต็มมาโอ้ยมีชัตเตอร์เลยอ้เขมสูงทีไม่ฮะดูเด a m เกมวิวไปดิ

Tadi disuruh nyari jalan keluar tapi kita nggak dikasih tawar harus iya, kemana iya. gitu ya udah gas oke okay. go nata dong nih misal duit. ini face nice lumayan dapat senter. ini face aja wih apaan tuh Bocong, ya วยว่พไดจริงตัวอะไรไม่รู้เดินผ่านหน้าเราอะไรเนะี่ยคืออะไรเนะี่ยมองซ้ายมองขวาขวาลายซ้ายดีไปซ้ายก่อนเออ ดีไม okay. ่เน yeah, ี่ยโอเคดีก็ดีอ่ออะไรอ่ะใครอ่ะเฮ้ยอะไรเปล่าเปล่าเปล่าพี่ชปะกะ้ตอะไรอีป่ปะเดียวฮึกบล็อกก็ะีไฟไหมโอ้โหชัดเลยชัดเลยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ไม่วิ่งไปถนน Okay. In hide in the back room, you can play either as a hunter or as prey. In the hunter mode, your task is to kill the other players before they find a key. Okay, ma. Third? Lisa Third? No, not to ya biasa lah ya, game horror gak dijelasin apa oh, tuh temukan jalan keluar ya elah kebiasaan deh ya, game horror tadi disuruh nyari jalan keluar tapi kita gak dikasih tahu harus kemana gitu yaudah gas baik nice lumayan dapat center Oke. Okay. Wih, apaan tuh? Pocong ya? ผีปวดจงนะ <ไป S 1> คนน่าจะเป็นผีปวดจงนะเมื่อกี้เราไปซ้ายใช่ไหมรอบนี้เราไปขวาบ้างเพื่อจะเจอเลยเราจะเจออะไรไม่รู้นะทางขวาเนี่ยโอเคนะทางขวาโอเคนี่มีตู้อ๋อแอบได้เออดี ถ้าเราไปซ้ายเราก็เจอผีตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้โอเค ก็เหมือนไม่มีทางขึ้นเลยโอ้โหสุดยอดเออลอสีเหมือนว่าจะเป็นลอสีนะทุกคนเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งเดี hey, ๋ยวจะเข้าไปทักทำไมโอ้ยเฮ้อแล้กจะทำปะเดี๋ยกูปลุกกวอ่เดาปีน่ะ Why? Why let let it wig it wig wing, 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 wig. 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 You wing, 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 wing,